สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้มากับลุงพรนะครับนี่พาลุงพรมานำเสนอครับคันนี้ ยังไม่ได้ลงขายเลยนะครับ คันนี้จบเรียบร้อยครับ 150,000 บาทนะครับ ยังไม่ได้ลงขายเลยครับ จบกลางทาง
6 BD 2เพลา
สองเพลานี่
มีสโลกลางด้วย
พามาดูครับว่าราคานี้มันโอเคหรือเปล่าครับจบไปที่ 150,000 บาท จบเรียบร้อยครับลูกค้าฝากจอดไว้ก่อนครับ
หน้าแปลงใหญ่เสียดายเลย
จ่ายตังค์ยังไม่หมดนะครับมัดจำไว้ ลูกค้าฝากจอดไว้ คันนี้ก็มัดจำไว้แล้ว 20,000 นะครับ
ชมช่วงล่างก่อนนะ
ใครยังจำได้ก็ รถที่ขายคู่กับรถเกี่ยวนะครับ รถเกี่ยวยุทธนาการช่าง คันนี้นะครับคู่กัน แต่ลูกค้าที่มาซื้อครับต่อรองว่า จะไม่เอาคันนี้ครับเจ้าของไม่ยอมครับต้องซื้อแพ็คคู่มาครับ ซื้อแพ็คคู่มาก็ มาให้วีระดั้มแต่งแยกขายให้นะครับ จบในวันนั้นเลยครับนี่ผมขายให้ได้แล้วนะครับจบเลยครับ 150,000 คันนี้ก็จะไปอยู่คู่กับ ซุปเปอร์จิ๋วนะครับไทยเสงยนต์ โอ้ฝนเหมือนทำท่าเหมือนจะตกนะครับท่านผู้ชม จะไปอยู่คู่กับซุปเปอร์จิ๋วนะครับของคุณตาทินะครับ คันนี้ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับเดี๋ยวลุงพรพาดูนะครับ 150,000 บาท มีโอเกะเหล็กหนาด้วย
อะไรดูช่วงล่างเลย
พื้นไม้พื้นไอ้นี่ตัวรองนะครับ ดูครับ พื้นยังสวยเลย โอ้ ลุงพร ใส่ชุดบุรีรัมย์ชมช่วงล่างก่อนนะครับลุงพรบอกชมช่วงล่างก่อนนี่
ชมช่วงล่างก่อน
นำเสนอช่วงล่างดูครับโอ้โห
รถ50 กว่าปีสียังสวย
สียังแจ๋วเลยครับลุงพรบอกรถ50 กว่าปี นี่โอ้ย งามสองเพลาครับสองเพลา สองเพลาครับโอ้โหช่วงล่างนี่แจ๋วเลย ดูครับโอ้โหแบตก็ลูกใหญ่ครับเบลอเลยครับ ดูครับเหล็กครับดู คุ้มครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงครับคอมเมนต์มาเลยครับคุ้มไม่คุ้มครับ ดูครับ โอ้โห ดูคันซีนะครับโอ้โห แจ๋วเลย แต่แบตยังไม่ได้ไปเอาไป อัดไฟนะครับ แบต ดูภายในครับ คลาสสิกมากเลยครับท่านผู้ชม คลาสสิกจริงๆ โอ้มียันด้วยครับ โอ้ฝนก็เริ่มตกลงมาแล้วครับปรอยๆครับท่านผู้ชม เริ่มลงเม็ดละ ดูครับ โอ้โห หล่อจัดครับ มีราวเหล็กด้านบนด้วยโอ้โห สวย เครื่อง 6BD นะครับ เครื่องตัวนี้ยังฟิตอยู่เลยครับ คนถามซื้อเยอะนะครับแต่ เจ้าของเก่าคันนี้ไม่ขายแยกนะครับ ก็มีเสียชัยนะครับจาก จังหวัดนครศรีอยุธยานะครับมาซื้อไป ซื้อคู่นะครับแต่แยกให้วีระดั้มแต่งขายที่นี่เลยครับ วีระก็จัดให้นะครับยังไม่ได้ลงคลิปเลยครับโทรไปถามลูกค้าลูกค้าซื้อเลยครับ แบบสายฟ้าแลบเลยครับ ดูถังน้ำมันนะครับ ต้องหาฝามาใหม่ครับตัวนี้ รถ นานจริงแต่จอดนะครับ ใช้ปีหนึ่งแค่ปีละ1 เดือนนะครับ รถใช้ปีละ1 เดือนนะครับเก่าจริงแต่จอดนะครับ ลุงพร ให้ลูกค้าดูตรงไหนอีกเนี่ย150,000นี่เจ๋วไหม
คุ้ม
ลุงพรว่าไง
บางคันไม่มีเล่มทะเบียนครับคันนี้เล่มทะเบียนพร้อม
โอ้พร้อมโอน โอ้โห power นะครับไม่ใช่ power <laughs> อันนี้ยางพันนะครับข้างหลังยาง9ใช่ไหมลุง
ข้างหลัง9
ยาง9นะครับ เหล็กนี่ ยอดเลยครับ บูไม้ก็ยังอยู่ดีเลยครับไม้นี่
คัสซีโบกี้ยังดีไปเปลี่ยนหัวโอ้โหสุดยอด
โอ้นี่ใครเอาไปเปลี่ยนหัวร็อก แจ๋วเลย ขึ้นซียังดีดูภายในครับโอ้โหยังไม่ผุไม่อะไรเลย ไม้ก็ยังไม่ผุนะครับโอ้ใช้ไม้อะไรคือดีแท้
คุณปู่เจ้าคลาสสิก
เบาะไม่มีขาดโอ้โหแจ๋วเลย สโลกลางด้วย ไม่ธรรมดานะครับ
คุ้มหรือไม่คุ้ม
คุ้มสิลุงพร ใช่ไหม ให้ FC ได้ตอบคอมเมนต์นะครับว่าคุ้มหรือเปล่านะครับ คันนี้นะครับ คอมเมนต์กันมาเลยคุ้มไม่คุ้มครับ 150,000 บาทครับจบนะครับ จริงๆคันนี้ตั้งไว้ 165,000 นะครับ จบที่ 150,000 บาทนะครับ จบอย่างสวยงามนะครับ คุยกันไม่เยอะ คุยกันคำสองคำนะครับ เดี๋ยวระบบบันไดแล้วเขาขึ้นลงตรงไหนยังไม่ได้ลองเลยนี่ ลุงพร นี่เขามีสวิตช์ครับ สวิตช์อยู่ตรงนี้
ใช้ไฟฟ้าปั่น
โอ้ดูเหล็กครับ ดูเหล็กครับคุ้มมากเลยครับ เหล็กนี่อยู่ดีเลยครับโอ้โห ฮะลุงพลมาบอกว่าแค่นี้แหละ
อย่าลืมครับอย่าลืมกดติดตามแล้วจะได้ของดีของถูก
ให้ดู โอเคครับลุงพลได้กล่าวไว้นะฝากกดติดตามนะครับช่องวีระดั้มแต่งนะครับอย่าลืม
ติดตาม
กดกระดิ่งด้วยนะครับ กดกระดิ่งให้ทางเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับจะได้ไม่พลาดคลิป ต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผมฝนมาแล้ว